รุงแต่งเนี่ยมันได้ทั้งสามการนะอดีตก็ได้อนาคตก็ได้ปัจจุบันก็ได้ ได้ไหม แต่ถ้าหากว่ามันรู้แล้วไม่ต้องไปบอกมันหรอก ไม่ต้องไปต่อว่าไม่ต้องไปทำอะไรก็มันหรอกแค่รู้อะพอมันกลับมาแล้วออกมันไปเที่ยว แล้วมันก็กลับมารู้แค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวจะมารู้อะไรต่อมาล่ะ มันก็มารู้ได้เนี่ยปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อนหรือทางตาทางหูมีอารมณ์อะไรมาปรากฏมันก็รู้ได้แค่นั้นแหละ
ครับ
แล้วจะไม่มีผลข้างเคียงหรอก นะถ้ารู้แบบนี้นะ นะ
เพราะวันเมื่อวานที่เดินอยู่มันอย่างที่พระอาจารย์ว่าคือที่มันรู้เดินเดินแล้วก็ไม่ได้รู้มันคิดอะไรอะมันก็รู้ว่าเดินแล้วก็เดินเดินนะมันก็โล่งตัวมันจะโล่งๆเบา
อ่าใช่แต่ถ้าเราจะไปกำหนดมัน
ๆมันมันไม่ได้ปวดเมื่อยอะไรเลยนะก็เดินเดินเดินเล่นเดินก็คือผมกะแค่เดินตากแดดเฉยๆ
อ่า อ่าเราจะไปกดไปโฟกัสมันให้มันรู้เป็นรูปเป็นนามเนี่ยอย่างเวลาท่านขยับอ่ะ
มันหนาว ครับ
ท่านอาจจะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้
ไม่รู้เมื่อกี้
เออมันมีสองกรณีอยู่นะ หนึ่งมันมีปวดมีเมื่อยมีทุกข์ แล้วมันถึงขยับมันเปลี่ยนมันแก้
ครับ
แต่ตอนที่แรกอ่ะมันจะขยับเปลี่ยนแก้แต่มันไม่รู้ว่ามันทุกข์มันเมื่อยมันปวด นะแล้วเดี๋ยวท่านนั่งไปสักพักเดี๋ยวไอ้ทุกข์ปวดเมื่อยมันก็จะเกิดขึ้น เนี่ยมันมีได้หนึ่งเปลี่ยนแก้ไปโดยไม่รู้ สองยังไม่ทันเปลี่ยนแก้แล้วทุกข์ปวดเมื่อยแล้วก็มารู้ เนี่ยรู้แบบไม่ได้ตั้งใจนะอันนี้บอกให้รู้ว่าเนี่ยเขามีอย่างนี้ก่อน เพราะผมเคยไปตอนนั้นเลิกทำกรรมฐานแล้ว เสร็จแล้วก็ไปนั่งรู้สึกจะนั่งอยู่ที่เตียง เสร็จแล้ว มันก็ขยับขามาแบบนั่งไฟห้าง
ครับ
ก็มารู้แต่อาการที่มันขยับมา ก็เอ๊ะมันขยับมาทำไม
มัน
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ๋อมันมีทุกข์ปวดเมื่อย
มันก็
แล้วเดี๋ยวมันจึงขยับอีกเนี่ย
ใช่
ตอนแรกก็ไม่รู้ เนี่ยอย่างของท่านขยับไปเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้แต่เดี๋ยวต่อมาเนี่ย มันมีทุกข์ปวดเมื่อยก็จะรู้ และเดี๋ยวจะเปลี่ยนจะแก้จะขยับอีก ก็รู้หรือไม่รู้ก็ได้อีกนะ
ครับ
แต่ถ้าไม่รู้ก็ทำแบบความเคยชินที่เราขยับแบบที่แรกอะแต่ต่อมาพอมีสติอะเขาสามารถระลึกได้ว่าอ๋อนี่เขามีทุกข์อยู่นะ มีปวดมีเมื่อยนะแล้วก็จะเปลี่ยนจะแก้นะเขาก็จะรู้ได้ อันนี้แล้วแต่เขาจะรู้ได้นะ แต่ที่รู้ไม่ได้ก็คือเขาเคยชิน เคยชินกับโลภะเขาก็โมหะสองอันเนี่ยเขาเขาทำงานเขาอยู่เขาก็ไม่รู้
ครับ
ใช่ไหม แต่อันนี้บอกให้รู้นะมันยังไม่เป็นไรหรอกไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราไม่รู้มาตั้งนานแบบนี้ยังไม่เป็นไรเนี่ย ใช่ไหมแต่ไม่รู้อีกสักหน่อยก็ไม่เป็นไร
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเราตั้งใจจะให้เขารู้สิ เนี่ยมันคิดเอาไว้ก่อนตั้งท่าไว้ก่อน เดี๋ยวต้องรู้นะ พอฟังปั๊บเดี๋ยวต้องรู้นะเนี่ย เนี่ยก่อนจะเปลี่ยนจะแก้เนี่ยต้องรู้นะมันมีไว้ในใจ
อ่าใช่
มันไปคอยจ้องไว้ดูเดี๋ยวทุกจะก่อนจะเปลี่ยนเนี่ยต้องรู้นะ เนี่ยมันมีเอาไว้อย่างเงี้ยต้องเรียนรู้กับเขาเองนะเพราะเขาจะมาอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งคือฟังแล้วก็ คิดว่าต่อไปอย่าเผลอนะต้องรู้นะ เนี่ยมันตั้งใจไว้แบบนี้
เหมือนได้เฝ้าอ่ะ
มันมันไม่ใช่ธรรมชาติของมันหรอก
ครับ
แต่ที่ผมนำเสนอตั้งแต่ทีแรกอ่ะที่มันไม่รู้อ่ะ นั่นแหละธรรมชาติมัน แล้วต่อมาอ่ะมันมีทุกข์ปวดเมื่อยแล้วเดี๋ยวก็มารู้เนี่ยตัวนี้ธรรมชาติของเขา
ครับ
โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะต้องดูต้องกำหนด ไม่ไม่ต้องทำอะไรกับเขาแล้วแต่เขาจะรายงานให้รู้ แล้วเปลี่ยนแก้ไปแล้วไม่รู้อีกก็ไม่เป็นไร
ครับ
หรือรู้อีกก็ได้แต่ถ้ารู้รู้ได้ก็คือรู้แบบปกติธรรมดาธรรมชาติเขา
ครับ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนมาเขาก็จะเรียนรู้ได้ว่าอ่ะนอนท่าไหนอ่ะ เนี่ยบางทีนอนท่าเนี้ยพอตื่นนอนมามันไปอีกทางแล้ว
เออใช่ใช่อ่ะ
เออ
ไม่นอนท่าเดิม
เออมันไม่รู้หรอกเพราะมันทำด้วยความเคยชินไง
ครับ
แล้วพอปวดเมื่อยอะไรมันก็รีบไปห้องน้ำไปแก้ทุกข์เนี่ยมันก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
แต่ต่อมาลองเรียนรู้ว่าเขาเนี่ยเขามีอย่างนี้เขาอยู่นะมีทุกวัน
ครับ
นอนทุกวันทุกคืน แล้วทุกข์ก็มีอย่างเงี้ย มันน่าจะศึกษาเรียนรู้กับเขานะแต่ทำไมไม่รู้ เพราะเคยชิน
ครับ
เคยชินกับโลภะแล้วก็โมหะเนี่ยเขาก็จะไม่รู้หรอก เนี่ย แต่ต่อมาเราก็ มีสติในการที่จะรู้เขานะปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนเนี่ย ตัวกายวิญญาณเขาก็ทำหน้าที่ของเขามารู้ แล้วก็มีสติในการไป ไปไหนอ่ะ ไปแก้ทุกข์ บางทีกำลังตื่นขึ้นมานะ เขารู้ทุกข์ปวดเมื่อยแล้วก็เวลาเขาจะขยับอ่ะ ถ้าเขามีเขาสามารถรู้ได้ เคยรู้ไหม
ครับ
ไม่เคย เออ เนี่ยต้องเป็นปกติของเขาที่เขาไม่รู้แต่ไม่เป็นไรทีนี้บอกให้ไปรู้ว่าเขามีทุกข์อย่างนี้แหละ
ครับ
เพราะอะไรจึงไม่รู้เพราะเขาเคยชินกับเขาอย่างนี้นะ เห็นไหม อย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ยทุกคืนนะก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคืนแต่ต่อมาผมได้เรียนรู้ว่าโอ้เขาพอตื่นนอนปั๊บเอาเขามีปวดมีเมื่อย มีปวดหนักปวดเบาหิวกระหายหนาวร้อนเห็นไหมฮะ อย่างเช่นหน้าหนาวเนี่ยพอตื่นขึ้นมาโอ้ทำไมอากาศมันเย็นมันหนาวแล้วเนี่ย ผ้าห่มไปไหนก็ไม่รู้แล้วบางทีใช่ไหม ตอนนอนก็ห่มดีดอกตอนตอนตื่นนอนไม่รู้ไปไหนแล้ว
ใช่
เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แต่ธรรมชาติเขา เนี่ยเราไม่ได้สร้างเอาไว้ก่อนนะต้องรู้นะอย่าเผลอนะ อย่าไปคิดอะไรไว้ล่วงหน้า เอาเท่าที่พอรู้ได้อันนี้บอกให้รู้นะแล้วก็ไปเรียนรู้เอาให้ไปเป็นการวัด <laughs> ท่านเอมีอะไรจะเสริมไหม
อ๋อมีครับอาจารย์
เออ
ผมอยากจะถามท่านนิดนึงครับผมอยากให้ท่านเล่าตอนที่ท่านบอกว่าท่านนั่งอะแล้วท่านฟุ้งอะแล้วก็กลับมาเนี่ยผมอยากให้ท่านท่านเล่าอาการให้ผมฟังหน่อย
ครับ
ตอนแรกเลยอะที่ท่านบอกว่ามานั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็คิดไปอะ คิดไปแล้วท่านก็กลับมาใช่ไหมครับตอนแรกผม
ใช่ครับใช่
ผมอยากให้ท่านช่วยช่วยเล่าตรงนี้ให้ผมฟังใหม่นิดนึง
ก็ เข้าห้องน้ำนั่ง ก็ก็ก็คือกำหนดตัวท่าจะนั่ง แล้วมันก็คิดไป
อืม อืม
แล้วก็ก็หันไปดูทีเอากลับมาดูทีเมื่อกลับมาดูตัวทีเอานั่งไปแล้วแล้วมันก็เลยกลับไปคิดว่าเอาเฮ้ย มันคิดทำไมวะไปดึงความคิดมันกลับมา
อ่ะโอเค
ว่าอยากไม่อยากให้มันคิดทำไมมันไม่ยอมดูตัวเองเอ็มไปคิดทำไมทำไมไม่ยอมดูตัวอ่ะมันเป็นความคิดแบบนั้นลักษณะนั้นนะครับ
ที่ ครับ คือคืออย่างนี้ท่านผมจะถามท่านนิดนึงท่านบอกว่าตอนที่ท่านนั่งอ่ะแล้วมันคิดอ่ะตอนที่มันกลับมาท่านคิดว่า ท่านดึงมาใช่ไหมครับที่ท่านพูดทีแรกอ่ะเหมือนกับท่านบอกว่าท่านดึงดึงกลับมา คำพูดตอนแรก
ใช่ใช่ความรู้สึกผมอย่างนั้น
มันเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
และหลังจากนั้นท่านนั่งอีกสักแป๊บหนึ่งมันความคิดมันก็ไปอีก ไปไปที่ความคิดอีก
ใช่ผมก็ไม่ได้สนใจไปแล้ว
อ่าแล้วคราวนี้ท่านก็ไม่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 สนใจแล้วเดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวมันก็นั่งเดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวมันก็นั่งอยู่อยู่
ไม่รู้ ก็เลยปล่อยปล่อยมัน ปล่อยมันทีเพราะมัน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 พอไปคิดว่ามันเป็นดินกลับมันทำให้เราปวดหัวก็เลยไม่อยากจะคิดมัน
ครับ คือ ครับ คราวนี้ผมจะถามท่านนะครับในขณะที่ท่านนั่งอ่ะแล้วมันไปคิดตอนที่มันไปอ่ะท่านรู้รู้รู้ตัวไหมครับ
รู้ครับรู้
รู้แล้วท่านรู้ไหมว่าทันทีที่ท่านรู้เนี่ย ความคิดของท่านเนี่ยมันกลับมาที่ท่านั่งแล้วมันกลับมาที่ฐานแล้วท่านรู้ไหมตอนนั้นนะ
รู้ครับ
รู้ใช่ไหม
ก็รู้รู้รู้ว่านั่ง
ท่านรู้ทันทีเลยใช่ไหมอ่ะโอเคพอท่านรู้ว่ามันกลับมาที่ฐานปุ๊บเนี่ยแล้วมันไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
ท่านรู้ไหม
ไม่ครับเพราะตอนตอนนั้นผมเริ่มถ่ายแล้ว
ไม่รู้แล้ว อ่ะโอเค
ก็เลยไม่ได้สนใจ
คืออย่างนี้ตอนที่ท่านรู้ตอนแรกเนี่ยผมจะ ขยายอย่างนี้นิดนึงนะครับ
ครับ
ตอนที่ท่านนั่งอ่ะแล้วไปอ่ะ ต่อให้ท่านคิดไปห้านาทีสมมตินะท่านคิดห้านาทีแล้วท่านรู้ตัวตอนที่สามนาที ทันทีที่ท่านรู้ตัวปุ๊บเนี่ย มันจะกลับมาที่อิริยาบถใหญ่ที่ท่านนั่งอยู่
อืม
จิตมันจะกลับมาเลยเพราะว่า มันชัดทันทีที่ท่านรู้เนี่ยเขาเรียกว่าจิตเนี่ยมันจะชัด ความรู้สึกเนี่ยมันจะชัดมันจะชัดมันก็จะกลับมาที่ความรู้สึกตัวในที่ที่ท่านนั่งอยู่ พอมันกลับมาปุ๊บเนี่ยมันจะทรงได้แค่แป๊บเดียว มันเหมือนกับ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินาทีอ่ะเพราะว่า
ครับ
สัญญาท่านเนี่ยมันแรง มันเหมือนกับมันกลับมาปุ๊บเนี่ยมันกลับแป๊บเดียวแล้วมันก็กลับไปที่ความคิดท่านอีกแต่ตรงเนี้ย ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะมองไม่เห็น
ครับ
มันจะเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ท่านมันกลับมาทันทีที่ท่านรู้อ่ะว่าท่านคิดปุ๊บเนี่ยมันจะกลับมาที่ฐานเลยนะ
ครับ
คือมาที่อิริยาบถใหญ่เลยและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะกลับไปที่ความรู้สึกอีก มันเหมือนกับมันต่อกันอะช่วงอะมันเหมือนมันมันต่อกันอะแต่จริงๆอะมันไม่ต่อกัน
ครับ
ท่านก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมถึงฟุ้งไม่หยุด
อืม
เพราะว่า สติท่านอ่ะ มันอ่อนอ่อน แต่ นิวรณ์ท่านอ่ะมันแข็งแรง เขาเรียกว่าสติเนี่ยมันจะจับอารมณ์เนี่ยมันจะจับได้แค่ทวารเดียว เหมือนตอนเช้าที่ผมนั่งอ่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อน ผมจะไม่เลือกสองทางเลยนะคือหนึ่งผมจะไม่เลือกเสียงผมก็จะไม่เลือกความหนาวถ้าเป็นสมัยก่อนก่อนมหาอาจารย์นะผมจะเลือกถ้ำคือตัดความรู้สึกหมดเลย เพราะว่าจิตเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันตั้งได้แค่ทวารเดียวไงท่านความรู้สึกอย่างเดียว แต่ที่เราเห็นมันเหมือนพร้อมกันนะแต่มันไม่พร้อมท่านตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นผมจะตัดเสียงออกตัดความหนาวออกแล้วก็ลงถ้ำไปเลยคือ แล้วพอรถจอดมอไซค์จอดนี่ผมก็ไม่รู้นะจนกว่าอาจารย์จะมาเรียกผมหรือโยมเรียกนั่นแหละผมถึงจะปล่อยออกมา แต่ตอนนี้ผมทำแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือก ผมไม่ชอบเสียงมันเป็นโทสะ ผมก็เลยเลือกความหนาวดีกว่าปรากฏว่าพอมันหนาวมากมันก็เป็นโทสะอีกผมก็เลยปล่อยออกจากใจแล้วก็มาปล่อยทวาร มันเหมือนมันจะพร้อมกันแต่มันไม่พร้อมกันนะท่านนี่ก็เหมือนกันพอทันทีที่ท่านนั่งอ่ะ แล้วท่านคิดไปปุ๊บเนี่ยพอท่าน รู้อ่ะรู้ว่าท่านคิดน่ะท่านกลับมาที่ฐานใหญ่แล้วนะ และหลังจากนั้นมันก็กลับไปที่ความคิดอีกคือมันแทบจะต่อกันเลยอ่ะ
ครับ
แต่คนน่ะปฏิบัติเนี่ย ถ้าไม่สังเกตจริงผมจะมีจุดเด่นตรงที่ผมเป็นคนช่างสังเกต
ครับ
มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเห็นตรงนี้ได้ไง เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเพราะจิตมันไม่เที่ยงท่าน
ครับ
จิตมันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงนะ ท่านก็จะอยู่กับความคิดนั้นตลอดอะ
ครับ
ป่านนี้ยังไม่กลับเลย
ครับ
เนี่ยครับคือสิ่งที่ผมอยากจะถามท่านจะบอกจะบอกท่านแล้วก็จะขอถามท่านอีกนิดนึงตอนที่อาจารย์ถามท่านว่าท่านนั่งเนี่ยท่านเมื่อยไหม
เมื่อย
เมื่อยท่านรู้สึกยังไงตอนที่เมื่อยอะ
มันก็ปวดปวด
รู้สึกปวดใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านเห็นทุกข์ไหมครับ
ไม่รู้เรื่องอันนั้นผม ไม่ก็ไม่เข้าใจ
อ่ะโอ โอเคเห็นทุกข์ไหมก็คือเว้ย
รู้แต่ว่าคือมันปวดนี่แหละ
อ่ะปวดนั่นนะเป็นทุกข์ท่านเป็นทุกข์ ทุกข์เนี่ยของมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าทุกข์เนี่ยมันจะกดดันท่านกดดันบีบคั้นจนเราทนไม่ได้ ท่านก็เลยขยับเพื่อที่จะแก้ทุกข์ทุกการขยับของผมเนี่ยคือการแก้ทุกข์
ครับ
เพราะว่าถ้ามันสบายเนี่ยผมจะไม่มีวันขยับเลยท่านผมจะนั่งอยู่ท่าเดียวอย่างนั้นตลอดเลยผมจะขยับทำไมนะท่านในเมื่อมันสบาย ทุกการขยับของผมนี่ผมรู้นะครับว่าผมอะกำลังแก้ทุกข์มันกดดันบีบคั้นเรามันทำให้เกิดทุกข์เราก็แก้ขยับเพื่อทำให้มันรู้สึกสบาย แต่ความสบายมันก็ไม่เที่ยงท่านเดี๋ยวนั่งไปสักพักหนึ่งปวดอีกแล้วเราก็ขยับอีกอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เนี่ยครับ ผมกำลังจะบอกท่านว่าทุกข์เนี่ยมันคือความกดดันบีบคั้นจนเราทนไม่ได้
ครับ
เราถึงแก้ทุกข์
ครับ
ก็เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกนะครับตั้งแต่ตื่นยันยันถึงตอนนี้ครับ มันจะมีทุกข์มาเรื่อยๆครับ ท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับ
ครับผม
ครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์